อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ฮัมซะฮ์ตัสฮีล ต้องทำวิดีโอให้ดูจริงๆนะครับไม่งั้นอาจจะไม่เข้าใจ ฮัมซะฮ์อย่างที่บอกฮัมซะฮ์แรกคือฮัมซะฮ์ที่เราอ่านกันอยู่แล้วนะครับเหมือนกับออ่างเป๊ะเลยเรียกว่าฮัมซะฮ์ตะฮกีกก็คือเสียงกระแทกหน่อย อา อู อี อา อู อี ออ่าง อาบน้ำแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น ฮัมซะฮ์ฟัตฮะหรือว่าอาลิฟฟัตฮะเนี่ยเราออกเสียงว่าอะไร อ่า เหมือนกับเวลาเราเอาของให้ใครสักคนหนึ่งอ่า อ่าเสียงมันจะกระแทกแบบนี้อ่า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 เสียงจะคมเลย อ่าเหมือนเวลาที่ถูกสะกด จาก มา พอมีฮัมซะห์มาสะกดเป็นมะ เสียงขาดเลยมะ เพราะว่าเส้นเสียงมันมาชิดกันมะ เสียงมันก็ขาดอ่ะอันนี้เป็นซีฟาหรือว่าคุณลักษณะของฮัมซะห์เขา ทีนี้ เวลามันมาอยู่ติดกันเนี่ย อ่าอ่า อ่าอ่า อาหรับบางส่วนบอกว่าเขาออกเสียงยาก ตัวที่สองเนี่ย เปลี่ยนได้ไหมออกให้มันง่ายขึ้นตามหลักการที่ผมเขียนไปนะครับมันก็จะมีหลายรูปแบบแต่วันนี้เราพูดกันเรื่องของตัสฮีล ตัสฮีลในตัวที่สอง หมายถึงการออกเสียงฮัมซะห์แบบไม่กระแทก ผมมีวิธีฝึกให้นะครับวิธีฝึกอันนี้ ได้มาจาก การสังเกต แล้วก็ตอนที่เรียน รีวายะห์กอลูนอันนาฟิอ์เนี่ย เวลาที่จะมีการตัสฮีลฮัมซะห์ตัวที่สองเนี่ย อิหม่ามกอลูนจะมีการอิดคอลอัลอาลิฟหรือว่าการเติมอาลิฟขั้นไประหว่างฮัมซะห์สองตัวเพื่อให้มันออกเสียงตัวหลังเป็นตัสฮีลเนี่ยง่ายขึ้น ก็เลยเอามาฝึกแล้วก็พบว่ามันง่ายมากพี่น้องน่าจะเอาไปฝึกได้เป็นแบบนี้ครับ อาจากเดิมอาใช่ไหมครับอาเติมอาลิฟเติมอาลิฟเข้าไป อา แล้ว ใช้หางเสียงเนี่ยใส่ฟัตฮะไปด้วย อา อ่ะหัวเสียงเนี่ยอาอาแรกเนี่ยอาเนี่ยเสียงมันจะกระแทกเพราะว่าเป็นฮัมซะฮ์ตะฮกีก อา แต่หางเสียงอา เหมือนเสียงอะไรครับเหมือนเสียง คนที่เป็นลิ้นไก่สั้น อาอา อา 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 นี่คือเสียงฮัมซะฮ์ตัสฮีล แต่ถ้าเป็นตะฮกีกจะเป็น อาอา อาอาเห็นไหมเสียงมันกระแทกสองตัวเลย อาอา อาอา อ่าทีนี้เราจะเอาตัวที่สองเป็นตัสฮีลฝึกแบบนี้ อา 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 พอได้แล้ว ก็ลองเอาอาลิฟออก แล้วก็ฝึกเป็น อา อา อะตัวที่สองอา อา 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 อาไม่ใช่อาอาแต่เป็นอา ถ้ายังไม่ได้ก็กลับไปเหมือนเดิม อา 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 อ่าพอได้ตรงนี้แล้วค่อย เอาตัวตัสฮีลเนี่ย ไปสะกดด้วยตัวไอน์สุกูลอีกทีหนึ่ง อา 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 จามียูวะอารบี ถ้ายังไม่มั่นใจเอาอลิฟมาใส่เหมือนเดิม อา เพราะว่าหางเสียงของอาเนี่ยมันจะเป็นตัสฮีลเลยแล้วเราก็ค่อยเอาไอ้ตัวเนี้ยไปสะกดตัวไอ อา อา อันนี้เป็นการฝึกนะครับแต่พอเวลาเราฝึกได้แล้วเนี่ยเชี่ยวชาญแล้ว เราก็จะอ่าน อา จามี อา จามียูวะอารบี แบบที่ผิดเป็นแบบไหนหนึ่ง ฮัมซะทั้งสองฮัมซะเป็นตะฮกีกทั้งคู่ อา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  อาอาเห็นไหมฮัมซะตัวที่สองเนี่ยเสียงคมเสียงกระแทกเสียงชัดอาอา หรือผิดแบบที่สองก็คือ ฮัมซะตัวที่สองกลายเป็นไอไปเลย อา อา คือไปเน้นเสียงมากกลัวจะสะกดไอไม่ชัดก็เลยทำให้ฮัมซะกลายเป็นไอไปด้วย อาจะแบบนี้ไม่ถูก ที่ถูกคือ อา จามียูวะอารบีอย่าลืมนะครับไปฝึกเอาอาลิฟมาคั่นก่อน อา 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 พอได้แล้วก็อา อา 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 จามียู วะอารบี ผมไปยืนอา อาอยู่หน้า เช็คอยู่หน้าอาจารย์ผมเนี่ย หลายครั้งนะครับกว่าที่เขาจะบอกว่าอ่าเสียงนี้เสียงนี้เสียงนี้ใช่แล้วก็หลังจากนั้นผมก็มาสังเกตเพิ่มเติมวิธีการฝึกนะครับก็พี่น้องลองเอาไปฝึกกันดูอย่าลืมนะครับอายะที่สี่สิบสี่สุเราะห์ฟุสซิลัต ฮุกมตัสฮีลฮัมซะห์เป็นตำแหน่งเดียวในรีวายะห์ฮัฟซุนอันอาซิม ที่เราอ่านกันระวังอ่านผิดนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์